ฮอดง่ายบ่น้อ
เป็นหยังวะ
หมุนเข้ามาหยังอยู่ในแก่นี่แหม โอ้ย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ดันออกบัดนี้ โอ้ย เข้ามาหยังนี่ โอ้ย
เข้าฝั่งเฉย
โอ้ พายเรือเข้าฝั่งเบิดเลย
โอ้ย พายเรือเข้าฝั่งเลย บ่ฮอดอยู่
ทางบุญยางเอาครับ
โอ้
ไปนำพุ้นละ
ไปที่ว่าหางวะ
พุ้นละ ไปพุ้นละ ไปพุ้นละ เออ
โอ้
แดดแหม เยี่ยมเสียมเลยว่ะ
ฮอดง่ายมาแล้วกูบ่นี่
จักแล้ว พายเลย พายเข้าไป ไปในป่ามัน เข้าโพนเด้อบัดนี้ <laughs> อย่าเข้าง่าไม้เด้ พวกนำบ่ทันเด้นี่ นั่นนะครับ สิไปนำร่องตรงนี้เด้นี่ ไป เขาสิพาเขาอุ้มนั่นบ่ <laughs> เข้าโพนนี่ โอ้ กี่เข้าป่าบัดนี้ หมายตกปลาบ่อทรายเด้นี่ ใส่ปลากดได้เลยครับ ตะกี้มาใส่กันอยู่นี่ ข้างโพนหนูก็ได้อยู่เด้พุ้น ทางทะเนิบ ทะเนิบพุ้น ขอบป่าพุ้นครับ หลายอยู่เด้ปลากด ใส่เบิ่ง นี่ ขอบทรายนี่ วางป้อมได้เลยนี่ วางป้อมได้เลย ว่างๆ ก็มาตีปลากดยามคืน โอ้ย คักขนาด เอาบรรยากาศไว้ซะก่อน โอ้ แดดยามแลงนี่ก็ฮ้อนแล้วนะบัด นั่นน่ะ เรื่องนั้น ผูกเปนอนพักผ่อนเว้ย เอาเบ็ดมาขึงไว้แล้วก็ตีลง ตีลงไว้ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่สิเฮ็ด นะครับ ตอนนั้นผมถ่ายอยู่เทิงพุ้นนี่ ย่างเทิงคูพุ้น อันนี้มันทางน้ำนี่ มันลงมาน้ำเด้นี่ มาทางเฮือ เห็นบ่ ตีเบ็ดออกจากมุมนี่ ผ่ากลางเขาว่านี่ จอดแล้ว พุ้น ยอดนก นกเด้หั่น นี่หลักมองนะนี่ หลักมอง บรรยากาศยามแลงครับ ตกปลา กลับบ้าน นั่นก็ออกล่า ใส่มอง หว่านแห ใส่ข่าย หาอยู่หากินครับ มานี่แหละครับผม